คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้ดิฉันเคยนำเสนอในเรื่องของมิชลินไกด์ไปนะคะซึ่งการสำรวจของทางมิชลินไกด์นั้นมีการเพิ่มการสำรวจร้านอาหารในภาคอีสานเข้าไปนะคะล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทางมิชลินไกด์ไทยแลนด์ได้เผยข้อมูลฉบับประจำปี 2567 นะคะซึ่งก็มีการกำหนดตีพิมพ์เผยแพร่ในไตรมาสสุดท้ายของปี 2566 จะมีการขยายขอบเขตคัดสรรร้านอาหารค่ะไปยังพื้นที่ภาคใต้โดยพื้นที่ที่ทางมิชลินสนใจนั้นก็คือเกาะสมุยนั่นเองนะคะซึ่งเกาะสมุยนั้นเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 2 ของไทยรองจากเกาะภูเก็ตนะคะตลอดจนจะมีการสำรวจร้านอาหารค่ะในพื้นที่แผ่นดินใหญ่ของสุราษฎร์ธานีจังหวัดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของภาคใต้อีกด้วยนะคะการขยายขอบเขตพื้นที่ในการคัดสรรแล้วก็จัดอันดับร้านอาหารในครั้งนี้เนี่ยยังไม่เพียงแต่การเจาะลึกถึงเอกลักษณ์และวัฒนธรรมด้านอาหารของภาคใต้เพิ่มเติมจากจังหวัดภูเก็ตและพังงาเท่านั้นนะคะแต่ยังเป็นการตอกย้ำความอุดมสมบูรณ์และก็ความหลากหลายของอาหารไทยให้นักชิมทั่วโลกได้รับรู้อีกด้วยนะคะทางด้านของเกวนดันปูเลนเนกค่ะผู้อำนวยการฝ่ายจัดทำคู่มือมิชลินไกด์ทั่วโลกก็ได้เปิดเผยนะคะคุณผู้ชมว่าทางผู้ตรวจสอบของมิชลินไกด์พบว่าเกาะสมุยและสุราษฎร์ธานีมีมนต์เสน่ห์และสิ่งที่น่าสนใจรอให้ค้นพบมากมายไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติที่งดงามนะคะมรดกทางวัฒนธรรมและอาหารที่โดดเด่นด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะและรสชาติที่เข้มข้นโดยอาหารท้องถิ่นหลากหลายชนิดไม่สามารถหาได้จากภูมิภาคอื่นๆนะคะถ้าอีกทั้งวัตถุดิบแล้วก็ท้องถิ่นที่สดใหม่โดยเฉพาะอาหารทะเลในพื้นที่เนี่ยคุณผู้ชมยังเป็นองค์ประกอบสำคัญของความอร่อยนะคะนอกจากอาหารท้องถิ่นและอาหารนานาชาติที่มีให้เลือกมากมายแล้วนะคะเกาะสมุยและสุราษฎร์ธานียังมีสภาพแวดล้อมที่บริสุทธิ์สวยงามนะคะผู้คนท้องถิ่นมีอัธยาศัยที่เป็นมิตรอบอุ่นปัจจัยทั้งหมดเหล่านี้จึงเป็นประสบการณ์ที่ทำให้ผู้ตรวจสอบทางมิชลินไกด์รู้สึกประทับใจเป็นอย่างยิ่งค่ะด้วยความที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้นได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองร้อยเกาะนะคะเนื่องจากมีพื้นที่ครอบคลุมหมู่เกาะจำนวนมากนะคะซึ่งรวมถึงเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่านะคะและอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองและด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นี้เองค่ะสุราษฎร์ธานีจึงเป็นแหล่งผลิตอาหารหลักสำหรับภูมิภาคและประเทศนะคะโดยสินค้าขึ้นชื่อก็ได้แก่หอยนางรมนะคะกุ้งแม่น้ำแล้วก็ไข่เค็มที่ทำจากไข่เป็ดนั่นเองนะคะสำหรับเกาะสมุยซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้นมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่จะรองรับนักท่องเที่ยวอย่างครบครันทีเดียวนะคะซึ่งรวมถึงร้านอาหารไทยร้านอาหารนานาชาติให้เลือกมากมายอีกทั้งยังมีโรงแรมที่พักหลากหลายรูปแบบนะคะตั้งแต่โรงแรมในระดับ 5 ดาวรีสอร์ทหรูระดับโลกนะคะโรงแรมสไตล์บูติกในท้องถิ่นที่มีที่พักราคาย่อมเยาด้วยนะคะทางด้านของนายยุทธศักดิ์สุปสรนะคะผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้กล่าวนะคะว่า การจัดทำคู่มือมิชลินไกด์ประเทศไทยนั้น มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนภาคการท่องเที่ยวของไทยให้เติบโตค่ะ เนื่องจากประสบการณ์ด้านอาหารท้องถิ่นเนี่ยช่วยสร้างภาพลักษณ์ในเชิงบวกค่ะที่ส่งผลต่อการตัดสินใจในการเดินทาง อีกทั้งยังเพิ่มคุณค่าให้กับประสบการณ์การท่องเที่ยวนะคะ เรียกได้ว่าอาหารเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรืออิทธิพลทางวัฒนธรรมระดับโลกที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางมาเยือนประเทศไทยค่ะ โดยหลังจากการเผชิญกับการระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 มานานจนถึง 3 ปีเนี่ยนะคะ ขณะนี้ภาคธุรกิจโรงแรมและก็ร้านอาหารในเกาะสมุย และสุราษฎร์ธานี เริ่มที่จะมีสัญญาณฟื้นตัวที่ดีแล้วนะคะคุณผู้ชมและเศรษฐกิจท้องถิ่นก็เริ่มกลับมาคึกคักด้วยนะคะ ในปี 2565 ที่ผ่านมาเนี่ยทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีสถิตินักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเมื่อเทียบกับปี 2564 ส่งผลให้มีรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยนะคะเพิ่มสูงมากขึ้น 900%เลยทีเดียวจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้น 600%นะคะ สะท้อนถึงศักยภาพในการดึงดูดนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ซึ่งนายยุทธศักดิ์ได้กล่าวเสริมอีกนะคะคุณผู้ชมว่าการที่คู่มือของมิชลินไกด์เนี่ยคุณผู้ชมได้ขยายขอบเขตนะคะ เข้าจัดอันดับในร้านอาหารบนเกาะสมุยและก็แผ่นดินใหญ่ในสุราษฎร์ธานีนั้นนะคะ ถือเป็นโอกาสอันดีค่ะสำหรับธุรกิจร้านอาหารในท้องถิ่นนะคะ ที่จะต้อนรับนักชิมจากทั่วทุกมุมโลกนะคะ ให้มาสัมผัสรสชาติและวัฒนธรรมอาหารที่มีเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็นอกจากนี้มิชลินไกด์เนี่ยยังเป็นสื่อกลางนำเสนอการท่องเที่ยวเชิงอาหารทั่วประเทศไทยนะคะคุณผู้ชมโดยเจาะลึกมากยิ่งขึ้นในแต่ละปีค่ะ เพื่อที่จะกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสกับความหลากหลายนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ของอาหารไทย ไม่รู้เหมือนกันว่าปลายปี 2566 นี้ค่ะคุณผู้ชมจะมีร้านไหนในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ติดโผดาวมิชลินบ้างหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวก็รอติดตามได้นะคะคุณผู้ชมคะ